วันนี้อากาศดีเหลือเกิน ออกไปหาอะไรกินในเมืองหน่อยดีกว่า เอ๊ะ นี่มันโรงเรียนนี่นา เออใช่ ได้ข่าวว่า โรงเรียนที่นี่เขารับสมัครคุณครูคนใหม่นี่นา เราลองไปถาม คุณครูคนนั้นดีกว่า ดูท่าทาง น่าจะใช่คุณครูนะ คุณครูขา คุณครู คุณครูขา เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ยินนะ สงสัยจะต้องเข้าไปใกล้ๆ สวัสดีค่ะคุณครู
อ้าวสวัสดีว่ายังไงครับ
ได้ข่าวมาว่าที่นี่รับสมัครคุณครูคนใหม่เหรอคะ
ก็มีรับสมัครอยู่นะแต่ว่าต้องลองเข้าไปถามด้านในดูนะ
เหรอคะ จริงเหรอคะ คือว่าหนูอยากจะมาสมัครงานที่นี่ได้หรือเปล่าคะ
โอ้โหลองดูลองดูนะจ๊ะ
แล้วคุณครูขา คือว่าจะให้หนูเป็นคุณครูประจำวิชาอะไรดีเอ่ย
โอ้คงต้องสอนสังคมเลยแต่ตอนนี้
สังคมเหรอคะ ได้เลยค่ะ
ใช่
มันเป็นวิชาถนัดของหนูมากๆเลยนะคะ
เออเพราะว่าสังคมอ่ะต้องสอนหลายอย่างเลยตอนนี้ขาดคุณครูอยู่อะนะ
จริงเหรอคะ งั้นรับหนูเลยไหมคะ
เออให้รับเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาทำงานเลยก็แล้วกันนะคะ
เออเอองั้นเดี๋ยวฉันวิ่งไปดูแก้วกาแฟฉันก่อนตอนนี้น่าจะเย็นหมดแล้ว
เฮ้ย ดีใจจังเลย ในที่สุดเราก็มีงานทำสักที เอาอย่างนี้ดีกว่า ไหนๆเราก็มีงานทำแล้ว ไปหาอะไรกินในเมืองเพื่อฉลองหน่อยดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงอะไรอะ เสียงตุบตับตุบตับตุบตับ เอ้า แย่แล้ว หยุดก่อนจ้า หยุดก่อน
เฮ้ยอย่านี่อย่านะอย่าเอาของฉันมา
เฮ้ยอย่าไม่ให้หรอกฉันยังไงก็ไม่ให้
เอาของฉันมาเอาของฉันมา
อย่าจ้า อย่าจ้า หยุดก่อน อย่านะ อย่าทะเลาะกัน เอาไงดีล่ะ เฮ้ย
นี่หยุดติเอาของฉันมานี่
ไม่ให้ ยังไงก็ไม่ให้เด็ดขาด
เอาของฉันไปทำไมเอาคืนมาเอาคืนมา
แย่แล้วแบบนี้ ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วล่ะ ห้ามยังไงก็ไม่ฟัง คุณตำรวจขา คุณตำรวจ มีอะไรให้รับใช้เหรอคะ คือว่าเมื่อกี้เห็นเด็กๆเขาทะเลาะกันนะคะ คุณตำรวจช่วยไปห้ามหน่อยนะคะ ได้สิจ๊ะ เด็กๆเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรนะ สงสัยพรุ่งนี้เราต้องไปเคลียร์สักหน่อยแล้ว การเป็นคุณครูมันยากขนาดนี้เลยเหรอ ว่าแล้วหิวจังเลย ไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า มาร้านดังซะด้วย นี่ไง คาเฟ่แมว ที่เราชอบมานั่งกิน เข้าไปในร้านดีกว่า ดูท่าทาง จะไม่ค่อยมีคนนะวันนี้ สงสัยไปทำงานไปเรียนกันหมดแล้วล่ะ ดีใจจังเลย ในที่สุดพรุ่งนี้ฉันก็ได้งานทำ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คนนั้น คุ้นหน้าคุ้นตาจังเลย คราวหน้าค่อยเข้าไปคุยกันแล้วกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ คนนั้นก็คุ้นเหมือนกัน เดี๋ยวคราวหน้า เราค่อยเข้าไปคุยกับเขากันแล้วกันนะ สวัสดีค่ะ คือว่าวันนี้ฉันหิวมากเหลือเกิน ขอนั่งกินอะไรหน่อยนะคะ อร่อยจังเลย